สวัสดีค่ะ พบกับรายการสืบสานเสียงไทยสิริเบญญาลัย วันนี้เรามาพบกับการแต่งกายในดนตรีไทยค่ะ
เพื่อนๆเคยสังเกตเห็นไหมคะ เวลาเราไปชมการแสดงดนตรีไทย นักดนตรีจะแต่งตัวเรียบร้อยสุภาพเสมอ เพราะเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อครูดนตรีและผู้ชม รวมถึงมารยาทที่ดีด้วยค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนผู้ชาย มักจะใส่เสื้อกระบอกสีขาว กับโจงกระเบนหรือผ้าซิ่นไทยแบบสุภาพ
ส่วนนักเรียนผู้หญิงมักจะใส่เสื้อแขนกระบอกหรือผ้าถุงสีเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องไม่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนหรือเสื้อผ้าที่ไม่สุภาพในการเล่นดนตรีไทยเด็ดขาดนะคะ เพราะดนตรีไทยต้องแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ การแต่งกายที่เรียบร้อย ไม่เพียงแต่ แสดงถึงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ด้วยค่ะ ใครอยากเป็นนักดนตรีที่น่ารัก ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยอยู่เสมอค่ะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ